เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
บุคคลสอนผู้อื่นอย่างไร ก็พึงทำตนอย่างนั้น ผู้ที่ฝึกตนดีแล้วจึงควรฝึกผู้อื่น เพราะตนนั่นแล ฝึกได้ยากยิ่ง
อย่าแพ้เธอ กลัวเธอหวั่นไหว
ก่อนที่พระเจ้าจะปรินิพพาน พระอานนท์ก็ ทูลถามพระพุทธเจ้าว่าถ้าพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วจะตั้งใคร ขึ้นมาเป็นศาสดาแทนพระองค์ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบกับอานนท์ว่าธรรมใดวินัยใดที่เราตรัสไว้ดีแล้วชอบแล้วจะเป็นศาสดาแทนเธอทั้งหลาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกนะคะกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะ และสำหรับในวันนี้ดิฉันคิดว่าชาวพุทธทั้งหลายได้ชมแล้วก็คงจะมีความรู้สึกว่า ไม่สิ้นหวังจริงๆนะที่พระพุทธศาสนาของเราจะดำรงได้อยู่ยาวนานต่อไปอีกสมดังที่ทุกคนมีความรู้สึกว่าเป็นศาสนาที่มีคุณค่าดังนั้นจึงควรจะเป็นสมบัติของโลกนะคะที่ทุกๆคนได้ใช้ประโยชน์กันต่อไป และสำหรับในวันนี้เราจะมีการสนทนากันถึงโครงการ ทรงจำพระปาติโมกข์ในอริยวิถีเพื่อเป็นบาทฐานสู่การเจริญมรรคค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านนะคะมากราบนมัสการพระครูธรรมรัตน์ธนัญชัยเตชะธัมโมซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโครงการด้วยกันค่ะนมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพร
ค่ะชื่อของโครงการนี้โอ้โหทรงจำพระปาติโมกข์ในอริยวิถีเพื่อเป็นบาทฐานสู่การเจริญมรรค
เจริญพร
ฟังดูแล้ว ใจมันชื้นสำหรับคนที่ รู้จักพระพุทธศาสนามากพอสมควรนะคะทีนี้เราก็อยากจะรู้จักมากขึ้นสำหรับความสำคัญของพระปาติโมกข์นะคะท่านคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
จริงๆพระปาติโมกข์ในความหมายนี้คือตัวของพระวินัยซึ่งเป็นหลัก
ค่ะ
สำหรับพระภิกษุสงฆ์ในการที่จะใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ค่ะ
ตลอดชีวิตพรหมจรรย์เลย พระปาติโมกข์ก็คือ ส่วนของ ศีลสิกขาซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เราเรียกว่าชีวิตพรหมจรรย์
ค่ะ
ศีลสิกขาเนี่ยก็จะมี หมวดหมู่อยู่หลายหมวดด้วยกันเรียกว่าปาริสุทธิศีล
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของพระปาติโมกข์ก็เรียกว่าเป็นสิกขาบทหรือข้อฝึกหัดปฏิบัติหลักของพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่เข้ามาสู่พระศาสนา
ค่ะ
ซึ่งว่าโดยจำนวนสิกขาบทแล้วก็ทั้งหมด227สิกขาบทด้วยกัน
ค่ะนะคะก็กล่าวได้ว่าถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านนี่คือเป็นกฎกติกามารยาทที่พระจะต้องปฏิบัติอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็เป็นข้อฝึกหัดปฏิบัติหรือการพัฒนาส่วนของพฤติกรรมทางกายทางวาจาจะถูกต้องที่สุดก็คือหมายความว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาฝึกฝนพัฒนาชีวิตที่เราตัดสินใจเข้ามาศึกษาในพระศาสนาเนี่ยก็เพื่อที่จะพัฒนาส่วนของพฤติกรรมทางกายทางวาจาให้ดีงามเป็นประโยชน์เกื้อกูลต่อตนเองผู้อื่นสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เรียกว่าศีลสิกขา
ค่ะคือเหมือนกับว่าเมื่อเปลี่ยนเพศจากฆราวาสมาเป็นสมณะแล้วเราก็ต้องได้รับการกล่อมเกลาจากพระวินัยเหล่านี้เพื่อจะทำให้การเป็นสมณะของเราสมบูรณ์ขึ้น
เจริญพร
ความสำคัญนอกเหนือจากนั้นอีกล่ะคะท่านคะ
จริงๆเป็นความสำคัญยิ่งเลยเพราะว่าในส่วนนี้ในส่วนของพระวินัยหรือถ้าว่าโดยตัวสิกขาบทก็เป็นเรื่องของข้อฝึกหัดปฏิบัติที่พวกเราเรียกกันว่าพระปาติโมกข์เนี่ยถือว่าเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ปาติโมกข์เนี่ยแปลว่าเป็นหลักเป็นใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่าพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่เข้ามาในพระศาสนาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำเอาไปฝึกหัดปฏิบัติได้เพราะความสำคัญของการทรงจำพระปาติโมกข์ก็อยู่ตรงนี้แหละว่าถ้าเราจำไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมเรื่องการกินการอยู่การขับถ่ายการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้คนทั้งในหมู่คณะของตนเองเกี่ยวข้องกับญาติโยมเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญที่จะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างพระภิกษุกับฆราวาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าแตกต่างกันตรงไหนการกินอยู่การใช้ชีวิตเป็นอย่างไรอันนี้แหละเป็นตัวสำคัญที่จะ เขาเรียกว่าแบ่งเขตระหว่างความเป็นฆราวาสและความเป็นพระภิกษุสงฆ์
ค่ะพูดถึงจำนวน 227 ข้อนี้ก็ดูเหมือนมากเหมือนกันนะครับ น่าจะยากกับการจดจำไหมคะ
ที่สำคัญก็คือเราต้องทรงจำเป็นภาษาบาลีซึ่งไม่ใช่ภาษาที่เราคุ้นเคยเพราะฉะนั้นการทรงจำสิกขาบท227
อ๋อ
ข้อซึ่งเป็นหลักเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าว่าโดยหน้าหนังสือก็ประมาณ36 หน้า
โอ้โห
เพราะนั้น การที่เราจะทรงจำสิกขาบททั้งหมดเนี่ยแล้วก็เป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจเลยถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาภาษาบาลี
ค่ะ
จนแจ่มชัดก็จำเป็นที่จะต้องมีวิธีการมีเทคนิคในการฝึกหัดปฏิบัติที่จะทำให้ทรงจำได้โดยง่ายไม่หลงลืม แต่ว่านั่นเป็นขั้นต้น
ค่ะ
ถ้าจะว่าโดยการศึกษาพระปาติโมกข์ควรจะต้องหนึ่งท่องจำหรือทรงจำได้
ค่ะ
ขั้นที่สองก็คือเข้าใจความหมายขั้นที่สามก็คือสามารถที่จะนำเอาไปใช้ปฏิบัติได้ซึ่งอันนี้เป็นหลัก
ค่ะ
สุดท้ายถ้ามีความสามารถในการที่จะถ่ายทอดก็ควรที่จะต้องถ่ายทอดต่อเพราะว่า ชื่อว่าพระวินัยเนี่ยเป็นอายุของพระพุทธศาสนา
โอ้ค่ะ
มีพุทธภาษิตมีภาษิตว่าไว้อย่างนี้เลยทีเดียว
นะคะท่านผู้ชมคะถ้าฟังมาถึงตอนนี้ต้องบอกว่า สำคัญจริงๆเลยเพราะถ้าเราอยากสืบต่อพระพุทธศาสนาเราพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยใช่ไหมคะว่าพระวินัยนี้คืออายุของพระพุทธศาสนา สำคัญอย่างนั้นเลยนะคะทีนี้ท่านบอกว่าอะไรนะจะต้องอย่างแรก ถ้า เริ่มต้นก่อนด้วยการทรงจำก่อนทรงจำแล้วก็เข้าใจเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติและถ้าเป็นไปได้ก็ให้ถ่ายทอดในส่วนถ่ายทอดนี่ใช่ไหมคะที่จะทำให้พระศาสนาเราอยู่ไปเรื่อยๆ
คือกระบวนการในการถ่ายทอดก็มีกระบวนการถ่ายทอดตั้งแต่การทรงจำ
ค่ะ
ที่จะได้จำได้ก่อนแล้วก็มีการศึกษาเราเรียนที่เราเรียกว่าปริยัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพระวินัยเองก็เป็นส่วนที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจ
ค่ะ
หมายถึงว่าต้องเอามาอธิบายทำความเข้าใจว่า ข้อฝึกหัดปฏิบัตินั้นน่ะมีรายละเอียดอย่างไรแล้วก็มีแง่มุมอะไรบ้างที่จะต้องทำความเข้าใจส่วนที่เราทรงจำจะเป็นแม่บทคล้ายๆถ้ามองเป็นกฎหมายก็เป็นเหมือนมาตราต่างๆแต่ว่าเมื่อใช้ในการวินิจฉัยก็อาจจะมี
ค่ะ
ส่วนที่ขยายออกมาอีกถ้าเรามองเป็นพระราชบัญญัติก็น่าจะมีกฎหมายลูกออกมาอีกหลายฉบับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในสิกขาบทแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีส่วนที่ขยายความเรียกว่าบทภาชนีต่างๆมีข้อวินิจฉัยต่างๆที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจมีตัวอย่างของการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องให้ได้ศึกษาด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของการศึกษาไม่ใช่แค่เข้าใจความหมายแต่ต้องเข้าใจอรรถทั้งหมดแล้วก็แนวทางในการประพฤติปฏิบัติซึ่งมีแง่มุมหลากหลายด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อคือไม่ได้รู้อย่างเดียวรู้แล้วต้องนำไปสู่การปฏิบัติได้ด้วย
การศึกษาการทำความเข้าใจแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้จริง
ค่ะ อืม
ในทุกแง่ทุกมุมด้วย
ค่ะ พูดถึงจะว่าไปยุคสมัยก็เปลี่ยนมาเยอะนะคะมีการบันทึกแล้วถ้าเป็นยุคเก่าก็จะเป็นแค่ท่องจำสืบต่อกันมาแต่วันนี้ในเมื่อมีการ บันทึกเป็นหนังสือหรือปัจจุบันนี้อาจจะสามารถเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังจำเป็นอยู่ไหมคะการที่จะต้องท่องจำนะคะ
อาตมาว่ามันจำเป็นเพราะว่าเราจะปฏิบัติได้เราต้องจำได้ว่าข้อปฏิบัติที่จะปฏิบัตินั้นน่ะเขาว่าอย่างไร เราจะเข้าห้องน้ำเราจะต้องปฏิบัติอย่างไร เราก็ต้องระลึกได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติมันคืออะไร
ค่ะ อ๋อคือต้องอยู่ในเนื้อในตัวเลย
ใช่ไหม เวลาที่เราจะ บริโภคขบฉันเราจะต้องมีท่าทีต่อการบริโภคขบฉันอย่างไร
ค่ะ
อย่างนี้มันต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ทบทวนสิกขาบททั้ง227ข้อเนี่ยทุกกึ่งเดือน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าทุก15วันจะต้องมีการนำหลักแม่บทเนี้ยมาสวด มาสาธยายหรือว่ามาแสดง
ค่ะ
ให้พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ร่วมกันในอาวาสน่ะได้รับฟังกันเหมือนคล้ายๆเป็นการทบทวนว่าเราจะใช้ชีวิตกันอย่างไรมีข้อปฏิบัติในชีวิตของเราอย่างไรทุกๆ15วัน
ค่ะ อ๋อ จะได้ไม่ลืมอย่างนั้นหรือเปล่า
จะได้ไม่ลืมแต่ว่าคนที่จะ ยก พระปาติโมกข์ขึ้นแสดงได้เนี่ย คือมีน้อยลง บางจังหวัดในอำเภอหนึ่ง
ค่ะ
มีพระปาติโมกข์แค่รูปเดียวซึ่งมีวัดจำนวนมากแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ทรงจำพระปาติโมกข์ซึ่งการทรงจำพระปาติโมกข์นี่แหละจะทำให้ท่านสามารถขึ้นแสดงสิกขาบททั้ง27ข้อได้227ข้อได้
อ๋อค่ะ
แต่ว่า บางทีไม่มีเลยเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยหลายๆอำเภอหลายๆวัดก็ไม่มีโอกาสได้
โอ้
ร่วมลงอุโบสถ
ค่ะ
ฟังพระปาติโมกข์หรือแสดงพระปาติโมกข์เลย
ปาติโมกข์เนี่ยก็คือตัววินัยที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ให้เป็นแนวทางการปฏิบัติชีวิตของพระสงฆ์
นาตุเมพันเตสังโฆ อัจฉุโป
สำหรับพระเนี่ยก็ในเมื่อบวชมาแล้ว แสดงว่าเราตั้งใจมา แล้วการเป็นพระอยู่มันก็ควรจะเป็นพระที่รักษาปาฏิโมกข์อยู่แล้ว <laughs> มันจะควรจะมีเหรอพระที่รักษาปาฏิโมกข์พระไม่รักษาปาฏิโมกข์มันไม่ควรจะมีมันควรจะมีอย่างเดียวก็คือพระที่รักษาปาฏิโมกข์ใช่ไหม
การสวดการทรงจำพระปาติโมกข์นี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรส่งเสริมสนับสนุนโยมก็เห็นด้วยมากขึ้นทุกทีนะคะที่ต้องมีโครงการทรงจำพระปาติโมกข์ในอริยวิถีเพื่อเป็นบาทฐานสู่การเจริญมรรคซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในพระพุทธศาสนากันอยู่นะคะเพียงแต่ว่า มีรายละเอียดเยอะก็คงต้องรบกวนท่านในตอนต่อไปอีกวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับท่าน พระครูธรรมรัตน์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโครงการส่วนเรารายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะนำข้อมูลรายละเอียดต่างๆที่ชาวพุทธควรรู้และรู้และจะชื่นใจว่าชีวิตยังมีหวังนะศาสนาของเราจะได้สืบต่อไปอย่างถูกต้องเนี่ยมานำเสนอกันต่อไปอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ